สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมากินปูอลาสก้ากันนะคะหรือว่า Alaska King Crab นะคะซึ่งเป็นปูที่มีชื่อเสียงของโลกมากๆเลยนะแล้วก็รสชาติดี ค่ะปูอลาสก้านะเป็นปูที่ราคาแพงนะคะ เราคิดว่าน่าจะแพงที่สุดในโลกเลยนะในบรรดาปูนะคะเพราะว่าเขามีชื่อเสียงแล้วก็การที่จะจับปูประเภทนี้นะมันไม่ได้จับกันมาได้ง่ายๆนะคะเพราะว่าตรงทะเลที่เขาไปจับปูประเภทนี้มานะคะมันเป็นทะเลที่หนาวเย็นนะคะในน่านน้ำแถบนี้จะมีคลื่นลมแรงตลอดเวลานะคะแล้วก็อากาศหนาวเย็นนะคะ คือน่านน้ำตรงที่เขาไปจับปูกันเนี่ยมันเป็นน่านน้ำที่สภาพอากาศโหดร้ายมากเลยนะอากาศหนาวเย็นแล้วก็มีคลื่นลมแรงตลอดเวลานะคะเขาบอกว่านักล่าปูอลาสก้าเนี่ย เขาว่าเป็นอาชีพที่อันตรายที่สุดในโลกเลยนะคะหลายคนเนี่ยเอาชีวิตไปทิ้งไว้ในท้องทะเลแล้วก็หลายคนเนี่ยได้เสียแขนและพิการ มันคือความโหดร้ายของอาชีพนี้นะเขาว่ากันนะตรงทะเลที่เขาไปจับปูประเภทนี้มานะคะเขาบอกว่ามีชื่อว่า Bering Sea นะ Bering Sea เขาบอกว่าเป็นทะเลที่อยู่ทางทิศตะวันออกที่ห่างไกลของรัสเซียและ阿拉สกาก็คือเป็นทะเลระหว่างประเทศอเมริกาแล้วก็ประเทศรัสเซียนะของอเมริกาก็คือรัฐ阿拉สกานะคะ เขาบอกที่นี่กระแสน้ำเนี่ยจะมีความบ้าคลั่งมากแล้วก็เป็นน้ำแข็งสภาพอากาศเนี่ยแบบ เหมือนนรกว่างั้นนะคะค่ะเขาบอกว่าตรงพื้นที่เขตนี้นะเป็นจุดการทำประมงที่อันตรายที่สุดในโลกเลยนะคะ ค่ะวันนี้เราได้ปูอลาสก้ามา2ถุงนะเป็นแบบแช่แข็งมานะไม่มีแบบสดหรอกครับมีไหมมีเราเคยเห็นแต่ว่ามันแพงมากเลยอยู่ในห้างนะตัวหนึ่งประมาณ10,000 บาทนะคะตัวใหญ่ขาใหญ่ขายาวประมาณ10,000 บาททั้งตัวนะแต่อันนี้เป็นปูแช่แข็งนะ ปูแช่แข็งนี่จะตก ประมาณเกือบ40 เหรียญนะถุงหนึ่งตีซะถุงละ1,000 บาทนะคะ ค่ะที่มันแพงก็เพราะว่ามันอร่อยมากนะมีรสชาติดีมากแล้วก็การจับมาเนี่ยมันไม่ได้จับง่ายๆอย่างที่เล่ากันไปเมื่อกี้นี้นะมันไม่ได้จับกันมาง่ายๆนะคะคนที่ออกไปจับปูนี้มาได้นะคะ เหมือนไปเสี่ยงชีวิตนะเขาว่ากันว่านะ แต่ว่าก็ได้รายได้ดีนะคะคือเขาบอกว่า ออกไปแต่ละครั้งเนี่ยจะได้เงินระหว่าง 1.7 ล้านบาทจนถึง 3 ล้านกว่าบาทนะคะแต่ว่ามันเสี่ยงชีวิตมากเลยนะคะบางคนเสียชีวิตในทะเลนะบางคนแขนขาขาดนะคะเพราะว่าสภาพอากาศที่หนาวเย็นโหดร้ายนะ เพราะว่าตรงนั้นนะคลื่นลมแรงแล้วก็ สภาพอากาศหนาวเย็นนะคะ คลื่นลมแรงมากนะตลอดเวลามันก็จะอาจจะเกิดอุบัติเหตุอะไรที่เราไม่คาดคิดมาได้นะระหว่างที่อยู่บนเรือนะคะเขาบอกว่าตรงน่านน้ำตรงนี้นะไอ้ Bering Sea เนี่ย เขาบอกว่าเป็นจุดที่ คลื่นสูงมากเลยนะคลื่นสูงถึง50ฟุตนะบางครั้งสูงถึง80ฟุตนะคะเขาบอกว่าปกติคลื่นเนี่ยจะสูงประมาณ 10-20 ฟุตเท่านั้นนะ เขาบอกแถมบางทีนะสูงจน
โอเคนะคะเราก็ได้เล่าประวัติคร่าวๆของ
สามารถที่จะ โถมทับเรือไปได้สบายๆเลยนะคะ
เจ้าปูอลาสก้านะว่าทำไมมันถึงแพงมากนะ
เพราะความสูงระดับนี้มันสูงประมาณสึนามินะคะ
ก็เดี๋ยวมาถึงวิธีการทำนะคะไอ้ปูเนี่ยเขาทำมาสุกแล้วเขาแช่แข็งมาเราก็แค่เอามาละลายน้ำแข็งแล้วก็เอาไปต้มหรือว่าไปนึ่งสักประมาณ 7-9 นาทีนะตามที่เขาบอก
I try to reach you, I can't hide. How strong's the feeling when we dive across the ocean of my mind? I wonder healing with the sound. All my senses intensify whenever you and I you dive across the ocean of my mind. But in the end I drown. You push me down, down.
ค่ะตอนนี้เราก็นึ่งปูเรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมที่จะรับประทานกันแล้วนะคะดูสีสันสวยงามมากเลยนะแล้วก็กลิ่นหอมนะกลิ่นหอมแบบทะเลทะเลค่ะ เดี๋ยวเราจะไปรับประทานกันเลยค่ะมาทานด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้มากินปูกันปูอลาสก้าค่ะ Alaska King Crab อร่อยที่สุดแพงที่สุดเป็นซีฟู้ดที่อร่อยที่สุดและแพงที่สุดอร่อยมาก วันนี้ไม่มีน้ำจิ้มนะลืมซื้อพริก ได้มะนาวได้กระเทียมแต่ลืมซื้อพริก มากินกันแล้วเด็กๆ นี่อันนี้ขาเล็กเอาขาเล็กก่อน ขาใหญ่เอาไว้ขึ้นกล้องก่อน <laughs> สุดยอด อร่อยมาก อร่อยมาก โคตรโคตรอร่อยขอบอกอร่อยมากนะ อร่อยมาก เอาขาไหนดีขาเล็กก่อน ซุปเปอร์ซุปเปอร์อร่อยมากอร่อยที่สุดในบรรดาซีฟู้ดเนื้อมันเยอะ ถ้าเทียบกับปูบ้านเราปูบ้านเราก็อร่อยนะแต่ว่าปูบ้านเราจะเนื้อน้อยกว่าไง ปูบ้านเราก็อร่อยสดๆก็อร่อย แต่นี่เนื้อมันจะเยอะ โหปากเลอะอะไรมาเนี่ย กินอะไรมา Super super
Yeah, super, super, super.
Speak French.
Hmm.
มาแล้วลูกชาย ตอนนี้ติดใจเมื่อกี้วิ่งหนีตอนนี้ติดใจ Yummy
What?
อ่ะ Yummy
You sick?
Yep.
สวัสดีครับยัง สวัสดีครับ
I put it upstairs.
สวัสดีครับ สวัสดีครับหน่อยลูก <laughs> ให้บอกสวัสดีครับไม่ให้บอกอ้าปาก อุ้ยกุ้งหลุดไอ้ปูหลุดอย่าเล่นอย่าเล่นนี่
Oh, what's this?
นั่งยกขากิน เลยนะ
What's this?
กินไม่สุภาพมุมมามจ้ะขออภัย อร่อยมาก Thaila มากินแล้วลูก อร่อยหยุดไม่ได้เลยนะ อร่อยจนหยุดไม่ได้เลย จะตกเก้าอี้ แล้วเก้าอี้อีกอันไปไหนอะ กินข้าว <laughs> Thaila มากิน contents in this channel every content <laughs> What
Oh my god.
big one ooh big เอาไม่ออกเอาไม่ออก
Wow!
ไม่ออก
Good shot.
Hey, it was like
That was a good shot.
Mommy.
Yeah.
Yep.
ระวังมือนะ
It was
มันแข็ง เราตัดไปแล้วแต่ลองตัดต่ออีกหน่อยนะ
a good job.
นี่มาเบียดแม่ <laughs> เก้าอี้อีกอันไปไหนเอาเก้าอี้มาอีกอันนี้เก้าอี้ไปไหนใครเอาเก้าอี้ไปไหน เดี๋ยว ไม่แกนไม่ทันลูกแกะไม่ออกแกะไม่ออก อู้แกะไม่ออก เอาอันนี้ก่อนแกะไม่ออก
I like these
อันนี้แกะง่าย กว่า
Is that light okay?
toys when I was a baby.
โอเค
Hey. You.
เราแกะขาดนะเนี่ยจริงๆแล้วมันจะต้องเป็นยวงออกมาเราแกะขาด
You should see something.
หลุดออกมา
You should see somebody
อร่อยอ่ะคุ้มอ่ะ
is working, you know?
แพงหน่อยแต่คุ้มได้ กินเนื้อเยอะ
You throw balls on everybody, then they will get you stick them all like I just went.
มันต้องใช้กรรไกร มาแล้วลูกชาย อย่าไปไหนไกลเลยลูก อร่อยยัมมี่เอ๊ะ มากินอันอ้วนนี้อันอ้วนนี้เอาออกไม่ออก เอาลูกไม้ออกเดี๋ยวนะ ต้องทุบเมื่อนี้ต้องทุบหน่อย ครบจะอาย
What? What you just said? Close your eye?
โอ้ แหลกเลย <laughs> แหลกเลยอันนี้
Ah.
อย่าปีนอย่าปีนอย่าปีน แล้วใจเย็นๆอ่ะ